ฟังเสียงหรือรายละเอียดจากเธอแล้วค่อยเฉลยทีหลังสนุกแน่นอน
สิ่งที่ฉันถืออยู่คือไดร์เป่าผม
อ๋อเข้าใจแล้วงั้นเดี๋ยวฉันจะลองเดาเพิ่มเติมดูนะว่าให้ฉันได้ยินเสียงพัดลมหรือว่าความดังของมันก็ได้แล้วเราค่อยดูกันว่ามันใช่ไดร์เป่าผมหรือเปล่าสนุกดีนะเนี่ย
ฉันลองเป่าแล้ว
ได้เลยงั้นเดี๋ยวฉันจะคอยฟังแล้วก็เดาไปด้วยนะถ้าได้ ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเสียงมันคล้ายกับไดร์เป่าผมจริงๆเลยนะคาดว่าน่าจะใช่แน่ๆเลยล่ะฉันดูวิธีการใช้งานสักหน่อยเพื่อจะช่วยให้ฉันเดาได้ถูกต้องลองดูนะ เยี่ยมเลยงั้นเดี๋ยวฉันจะลองฟังดูนะว่าการกระทำหรือสิ่งที่เธอทำจะช่วยให้ฉัน โอเคฟังแล้วดูเหมือนจะน่าสนใจเลยงั้นเดี๋ยวฉันจะเดาดูว่าทำที่เธอทำดูเหมือนว่าของชิ้นนั้นน่าจะเป็นที่รีดผ้าหรืออาจจะเป็นเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับ
เก่งมากรู้ได้ไง